สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับทวีกิจ Live เปิดกล้องอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่ BJ Jeans นะครับกับรายการพิเศษกางเกง 129 บาทนะคุณลูกค้าได้ยินไม่ผิดนะครับ กางเกงยีนของ BJ Jeans นะคุณลูกค้าทั้งสีดำสียีน สียีนซีด 129 บาทนะคุณลูกค้านะถูกมากๆเลยนะครับนี่จนกว่าสินค้าจะหมดถูกต้องครับผมนะถูกต้องนะจนกว่าสินค้าจะหมด129 บาทนะคุณลูกค้า129 บาทหาที่ไหนได้กางเกงยีน129 บาทคุณลูกค้า นี่ ตอนนี้ไซส์ที่เหลืออยู่นะคุณลูกค้า28 29 30นะครับ ทั้งของคุณผู้หญิงผู้ชายนะคุณลูกค้า28 29 30ไซส์ที่เหลืออยู่นะฮะ28 29 30คุณลูกค้า28 29 30ที่ BJ Jeans นะครับที่ BJ Jeans นะคุณลูกค้านะ นี่BJ นะครับนี่28 29 30นะคุณลูกค้าไซส์ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะฮะของทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับมากันได้เลยนะครับ28อันนี้ไซส์29นะคุณลูกค้านี่ไซส์29นะครับนี่ไซส์29นี่กางเกงยีนไซส์29 28 29 30 28 29 30โอเคนะครับเหลืออยู่ไซส์ประมาณนี้นะคุณลูกค้า28 29 30มากันได้เลยที่ BJ Jeans นะคุณลูกค้านะกับไลน์นี้นะคุณลูกค้ากับไลน์นี้ inbox สอบถามกันมาได้เลยนะคุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าที่ช่วงนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ได้ไหมใช้ได้นะคุณลูกค้าใช้ได้นะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอ้300 บาทได้ตั้ง2ตัวเนี่ย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ300 บาทได้ตั้ง2ตัวนะคุณลูกค้าโอ้เอานี่ยี่ห้อ BJ นะคุณลูกค้านะ BJ Jeans นะคุณลูกค้านี่ BJ Jeans อันนี้ไซส์สีดำอันนี้ไซส์30นะคุณลูกค้านี่ไซส์30นะสีดำนี่ไซส์30นะครับนี่ตัดขาได้ไหมตัดขาได้จ้าตัดขาได้ลองเอาสียีนแบบสียีนเข้มสักตัวหนึ่งสิคุณลูกค้ามา คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย129 บาทนะคุณลูกค้านะ129 บาทนะครับ กดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไปด้วยอันนี้ไซส์30นะ อันนี้ไซส์30คุณลูกค้า เนี่ยทรงเนี้ยนี่ไซส์30ทรงนี้นะทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้129 บาทนะคุณลูกค้านะ129 บาทนะฮะเปิดแล้ววันนี้วันที่1เปิดเลยวันแรกวันที่1วันแรกได้ยังครับผม
ไป5 ตัว
จัดไป5ตัวโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับนี่คุณลูกค้าจัดไป5ตัวแล้ว มา129 บาทนะคุณลูกค้านี่ ดูอีกเนี่ย BJ ยีนคุณลูกค้า
เดี๋ยวไม่เชื่อดูนี่ครับ
เนี่ยดูคุณลูกค้าหนูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย25ตัวเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ จัดไป25ตัวโอ้ย5ตัว5ตัวพี่เมย์ไปกี่ตัวนะพี่อ๋อยพี่เมธาไปกี่ตัว เมธา3น้องแนน3โอ้ สุดยอดละสุดละคุณลูกค้าท่านนี้5ตัวโอ้โหเชิญจ้าผมเชิญครับเชิญครับโอ้ยอันนี้มีขาดนิดหนึ่งคุณลูกค้าไม่ใช่ขาดเป็นแฟชั่นเขา เป็นแฟชั่นเขา129 บาทนี่ถ้าผมใส่เกงยีนเป็นผมก็จะเมาพี่อ๋อยแล้วเนี่ย <laughs> ผมใส่ อันนี้ไซส์29ตอนนี้เหลือ28 29 30นะคุณลูกค้าเหลืออยู่3ไซส์นะครับ28 29 30ท่านใดที่ ไซส์พอดีกับตัวเองเนาะมีสีดำสียีนยีนซีดคุณลูกค้านะ ของ BJ ยีนนะครับ BJ ยีน BJ ยีนนะคุณลูกค้า129 บาทนะครับจนกว่าสินค้าที่อยู่ตรงนี้จะหมดนะคุณลูกค้านะมาก่อนได้ก่อนนะคุณลูกค้านี่มาก่อนก็ได้คุ้มค่าก่อนเลยนะครับนูอาจารย์พงษ์ทำอะไรนู่นนะ129นี่ <laughs> ไม่มีใครเชื่อผมเลยนะคุณลูกค้าเนี่ยเวลาผมบอกกันเนี่ยดูสิ เนี่ยอาจารย์พงษ์เดินมายังไม่เชื่อเลยว่า129 บาท จริงๆอาจารย์พงษ์นี่กางเกงยีน129นั่นเนี่ยเอ้า เนี่ย129 บาทเห็นไหม คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็มากันได้เลยนะครับ129 บาทนะคุณลูกค้า129 บาทนะครับกับ BJ ยีนในวันนี้ในช่วงนี้นะครับกับสินค้าลดราคาพิเศษนะคุณลูกค้าลดราคาพิเศษเลยกางเกงยีนช่วงนี้ลดเหลือ129 บาทสีดำสียีนสียีนซีดทุกอย่างนะครับมีไซส์28 29 30ตอนนี้เหลือ3ไซส์นะคุณลูกค้านะไซส์28 29 30นะครับกับ BJ ยีน129 บาทนะครับ ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกท่านสอบถามก็ได้ทาง inbox เดี๋ยวเข้าไปตอบ inbox แป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้านะ inbox แป๊บหนึ่งเข้าไปตอบให้นะครับเนี่ย129 บาทนะครับที่อยู่ด้านหน้ากันตรงนี้นะครับกับที่เคาน์เตอร์ BJ ยีนนะคุณลูกค้าอยู่ แผนกยีนแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับแผนกโซนเครื่องหนังนะครับ โอเคนะครับคุณลูกค้า129 บาทนะครับกางเกงยีนของ BJ ยีนนะครับ129 บาทนะครับขอบคุณครับ